สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำกล้วยไข่เชื่อมกินเองง่ายๆ หรือจะทำขายเพื่อเป็นอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะนำกล้วยไข่มาปอกเปลือกค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นกล้วยไข่ที่สุกกำลังดีนะคะ ในส่วนกล้วยที่จะนำมาเชื่อมไม่แนะนำให้ใช้เป็นกล้วยที่สุกงอมนะคะ ก็ให้ใช้เป็นกล้วยที่สุกห่ามหรือว่าสุกกำลังดีค่ะ เพราะถ้าเราใช้กล้วยไข่ที่สุกงอมเกินไปก็จะทำให้เนื้อกล้วยเละนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปอกกล้วยให้เสร็จนะคะ ถ้าสังเกตว่าในขั้นตอนนี้มีเส้นกล้วยแบบนี้ก็แนะนำให้เอาออกให้หมดเลยนะคะ ลืมบอกไปนะคะ น้ำที่เราใช้สำหรับแช่กล้วย ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำปูนใสค่ะ ก็จะช่วยทำให้เนื้อกล้วยของเราไม่เละ ส่วนวิธีการทำน้ำปูนใสก็ไม่ยากนะคะ ให้เราใช้ปูนเคี้ยวหมากอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้น้ำ 1 ลิตรผสมกันค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันดี แล้วก็พักไว้ให้ตัวปูนตกตะกอนค่ะ หรือใครนะคะที่ต้องการสูตร เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พิกัดไว้ด้านล่างของคลิป สามารถกดดูได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะแช่กล้วยของเราไว้ในน้ำปูนใสแบบนี้ 1 ชั่วโมงค่ะ ในช่วงที่เราแช่กล้วยเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ต่อไปก็ตั้งหม้อจากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้น เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ เกลือป่น ในส่วนของกะทิถ้าใครไม่มีกะทิกล่องสำเร็จก็สามารถใช้เป็นกะทิคั้นสดได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้า ส่วนในขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เราก็จะคนให้ตัวแป้งละลายดีค่ะสำหรับในขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้เปิดไฟนะคะ เราจะต้องคนให้ตัวแป้งละลายก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนแป้งละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ พอเปิดไฟเสร็จแล้วเราจะต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนเดือดขอบหม้อแบบนี้แล้วนะคะ ลักษณะของกะทิก็จะมีความข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้น้ำกะทิที่เราต้มก็สุกดีแล้วนะคะ กลิ่นก็หอมขึ้นมาแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องต้มให้ตัวน้ำกะทิสุก เพื่อให้ตัวแป้งของเรามีความข้นหนืดแบบนี้ค่ะ พอต้มน้ำกะทิสุกดี จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่กล้วยไว้ในน้ำปูนใสครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยของเราขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะสำหรับในขั้นตอนนี้เราจะไม่นำไปล้างน้ำนะคะ เราจะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก็พอค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้นำกล้วยของเราขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นกระทะนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่า ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกัน แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ เกลือป่น ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกล้วยลงไปวางในกระทะค่ะสำหรับการเชื่อมกล้วยไข่นะคะ จะไม่เหมือนเชื่อมกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะเราจะไม่ใช้เวลานานค่ะ พอใส่กล้วยลงไปเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะแล้วก็เชื่อมกล้วยของเราไปจนกว่าจะได้ที่ค่ะ พอเราต้มกล้วยมาได้สักพักนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปด้วยค่ะ เพื่อไปปรับสีให้มีความเข้มสวย ตอนนี้เราก็ได้เชื่อมกล้วยมาประมาณ 30 นาทีนะคะ ลักษณะน้ำเชื่อมก็จะง่วนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สสำหรับในขั้นตอนการเชื่อมกล้วยเราไม่ได้คนหรือว่ากลับด้านเลยค่ะ พอเราปิดแก๊สเสร็จนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายค่ะ แซะเล็กน้อยเพื่อให้ตัวกล้วยของเราไม่ติดกระทะค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการเชื่อมกล้วยไข่ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายอยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ เราพักไว้ให้คลายร้อนก็จะมีความข้นหนืดขึ้นมาเล็กน้อยค่ะสำหรับกล้วยเชื่อมนะคะ ถ้าใครทำแล้วทานไม่หมดก็แยกออกจากน้ำกะทิด้วยนะคะ อย่าใส่ผสมกัน เพราะน้ำกะทิจะทำให้กล้วยเชื่อมของเราเสียง่ายค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ